สวัสดีค่ะครูอัดนะคะวันนี้มาแป๊บหนึ่งนะคะในช่วงบ่ายนะคะก็กำลังอ่านเราเรียกกันว่าประกาศของกรมสรรพากรนะคะก็น่าจะมีประโยชน์กับสมาชิกพอสมควรนะคะก็ตอนนี้อ่านประกาศนะคะ2ฉบับด้วยกันนะคะก็จะเป็นประกาศอธิบดีกรมสรรพากรฉบับที่34นะคะว่าด้วยเรื่องเงื่อนไขของการรับโอนทรัพย์จากการชำระหนี้นะคะแล้วก็รวมถึงเนี่ยจะมีประกาศหนึ่งนะคะก็ เป็นเรื่องของการละเว้นภาษีนะคะเดี๋ยวควรสรุปคร่าวๆตามนี้ก่อนละกันนะคะเนื่องจากในปัจจุบันเนี่ยนะคะก็หลากหลายธนาคารตอบรับนะคะมาตรการในการพักชำระหนี้นะคะของผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของโควิดใช่ไหมคะแล้วก็ประเด็นแล้วเลยเนี่ยคุณต้อง เราเรียกกันว่าเข้าใจอยู่อย่างหนึ่งก่อนนะคะอย่างหนึ่งก่อนกับเรื่องราววันนี้ที่หยิบมาพูดเนี่ยนะคะ ตามหลักการแล้วเนี่ยสมมุติตามหลักการเนี่ยคุณได้มีการไก่เกลี่ยนะคะเงินต้นไม่เงินต้นอาจจะไม่ได้ส่งดอกไม่ได้ส่งปกติก็จะดึงดอกมารวมเป็นต้นโอ้หลากหลายวิธีการต่างๆและรวมถึงเนี่ยเป็นการเจรจาเพื่อเป็นการตัดทอนหนี้บางอย่างลดลงนะคะดังนั้นเนี่ย พอคุณได้ยินเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของการเราเรียกกันว่า ปลดหนี้ก่อนละให้ยอมให้ยกให้ดังนั้นเนี่ยในกลุ่มคำเมื่อกี้ที่กวดพูดคร่าวๆไปเนี่ยนะคะมันจะเป็นเรื่องแบบนี้ค่ะว่า มีการก่อหนี้สินระหว่างกันแล้วถ้ามีบางส่วนที่เจ้าหนี้บอกว่าอ่ะนะคะเราเรียกกันว่าปลดหนี้ให้ ยกให้ นั่นหมายความว่าลูกหนี้ได้ประโยชน์ ดังนั้นเนี่ยในกลุ่มนี้นะคะตามพื้นฐานของหลักภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาถ้าลูกหนี้ได้ประโยชน์โดยการเจ้าหนี้ยอมปลดหนี้ให้โดยไม่ต้องชำระอะไรกันและไม่ต้องชดใช้ด้วยทรัพย์อื่นถือเป็นประโยชน์นะคะที่ต้องนำไปคำนวณภาษีเงินได้ อันนี้ต้องรู้นะเช่นสมมติครูอัดเนี่ยไปยืมคุณพี่กอไก่มาล้านหนึ่งแล้วบอกยืมมานานแล้วนะคะแล้วบอกว่าขอยืมก่อนพอดีด่วนมากเลยนะคะต้องเอามาหมุนในกิจการแต่ว่าคุณพี่กอไก่เนี่ยใจดีมากบอกครูอัด เอาไปปีนึงละยังไม่ได้คืนเอางี้นะไม่ต้องคืนละพี่กอไก่บอกใจดียกให้ เป็นประโยชน์เมื่อเป็นประโยชน์ต้องไปยื่นภาษีเงินได้นี่คือตามกฎหมายเดิมที่เขียนมานานแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยพอคุณฟังแบบนี้แล้วเนี่ยหลายคนก็บอกเฮ้ยไม่มีใครก็ไปยื่นหรอกครูอัด ภาษีตัวเนี้ยนะคะมันเป็นเรื่องที่เราเนี่ยรู้ว่ามันเป็นฐานภาษีที่ได้รับการยกหนี้ให้เราก็ต้องได้ผลประโยชน์เนี่ยนำไปกรอก ในการยื่นภาษีปลายปีพ.ศ. 9091 ทุกๆปีด้วยดังนั้นนะพอคุณรู้แล้วว่าเฮ้ยไม่มีใครก็ทำหรอกอ่ะ แต่ถ้ากลับกันมีตัวกลางที่เป็นธนาคาร นึกออกไหมคะมีธนาคารเนี่ยเป็นคนรับรู้ว่าอันนี้ยกให้อันนั้นตัดให้ เมื่อ คนที่คุณประกาศทำด้วยเนี่ยไม่ใช่บุคคลกับบุคคลที่ต่างก็หลบกันได้ไม่ต้องไปยื่นก็ได้เมื่อเป็นธนาคารเนี่ยนะคะมันก็จะมีหลักฐานกระบวนการต่างๆดังนั้นวันนี้กรมสรรพากรออกมาประกาศนะคะในการสนับสนุนผู้ประกอบการในช่วงของโควิดนะคะเขาใช้แคมเปญว่าลดภาระภาษีผู้ประกอบการนะคะโดยการอันนี้เข้าโครงการอันนี้ไม่ยากโดยการเข้าโครงการพักทรัพย์พักหนี้โอ้โห ขวดทำตัวเหมือนเป็นนี่เลยอ่ะพี่ดา ฝ่ายประชาสัมพันธ์และโฆษก ของกรมสรรพากรเอาอย่างนี้ต่อนะคะ ประเด็นเลยเนี่ยนะคะที่จะมาบอกก็คือว่าให้คุณฟังนะคะอย่างแรกเขาบอกว่าเงินได้ที่ได้รับจากการปลดหนี้ของสถาบันการเงินได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาและนิติบุคคลดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณฟังขีดเส้นใต้เมื่อกี้นะคะมันก็หมายความว่าอ๋อเมื่อก่อนมันต้องคิดนะ บนพื้นฐานกฎหมายของประเทศไทยเนี่ยเมื่อก่อนต้องเอาไปเสียภาษีมีใครยกหนี้ให้ต้องไปเสียภาษีวันนี้สรรพากรประกาศบอกว่ายกเว้นให้โอเคนะคะข้อที่2เนี่ยมีอีกค่ะว่าการโอนทรัพย์สินการขายสินค้าและการกระทำตราสารในการเข้าโครงการพักทรัพย์พักหนี้ละเว้นภาษีทั้งปวงดังต่อไปนี้อันนี้มาภาษีมาเป็นชุดเลยคุณผู้ชม ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภาษีเงินได้นิติบุคคลอันนี้ก็คือเป็นภาษีเงินได้นะคะในการพักปกติจะมีนะคะต่อมาเนี่ยกลุ่มภาษีมูลค่าเพิ่มมันมาจากไหนการโอนทรัพย์ออกการขายสินค้าออกเพื่อเป็นการชดเชยหรือเป็นการพักหนี้อะไรต่างๆนานาสินค้าเมื่อเคลื่อนย้ายออกจากสโตร์หรือโกดังเราเนี่ยถ้าเราจดแวตหายก็ต้องยื่นแวตถูกขโมยไฟไหม้ถ้าไม่มีการชี้แจงที่ถูกต้องต่อให้มีคนขโมยหรือไฟไหม้คุณรู้ไหมสินค้าพวกนั้นเนี่ยถ้ามันหายออกจากโกดังขโมยไฟไหม้น้ำท่วมยื่นแวต นะต้องยื่นแวตดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณต้องเคลียร์เอาสินค้าเนี่ยไปเคลียร์กับชำระหนี้ของมันต้องออกปกติต้องนำส่งแวตอันนี้ก็คือยกเว้นให้ตามประกาศฉบับนี้นะคะและรวมถึงนะคะในเรื่องของภาษีธุรกิจเฉพาะ และที่สำคัญคืออากรสแตมป์ที่ติดอยู่ในเอกสารต่างๆเนี่ยมีการประกาศยกเว้นให้เพียงแค่เดินไปนะคะเดี๋ยวแบงก์ก็จัดการให้เวลาคุณไปดีลกับแบงก์ในการพักชำระหนี้บอกว่าเฮ้แบงก์จ๋าเอาพี่เข้าโครงการพักทรัพย์พักหนี้ของกรมสรรพากรด้วยนะภาษีต่างๆมันจะละเว้นบาท2บาทก็มีค่ารวมๆสละตะแล้วเนี่ยทั้งหมดสมมุติ 50,000 เฮ้ยจ่ายเงินเดือนลูกน้องได้หลายคนเลยถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยละเว้นเมื่อกี้นะคะก็บอกไปแล้วว่าตัวที่ละเว้นจะมี2ตัวด้วยกันนะคะ ปลดหนี้ยกเว้นภาษีเงินได้เพราะจริงๆมันต้องเป็นภาษีเงินได้ โอนทรัพย์สินค้าตราสารต่างๆนะคะละเว้นภาษีทั้งปวงภาษีเงินได้บุคคลกับนิติมูลค่าเพิ่มธุรกิจเฉพาะอากรสแตมป์นะคะเวลาไปดิวกับแบงก์อย่าลืมให้แบงก์จับเราเข้าโครงการพักทรัพย์พักหนี้ด้วยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีประกาศออกมาแล้วอย่างชัดเจนข้อมูลนะคะกวดไปเอามาจากวันที่20กรกฎาคมนะคะจากหน้าแฟนเพจของกรมสรรพากรนั่นเองนะคะก็มาแปลงเป็นข้อมูลอธิบายให้คุณเผื่อจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นหวังว่าจะมีประโยชน์ในช่วงนี้หลากหลายองค์กรค่ะมีการเข้าไปพูดคุยกับทางธนาคารว่าโอเค แบงก์เอกชนส่วนใหญ่ แบงก์เอกชนส่วนใหญ่เอกชนนะตอบรับนะคะมาตรการจากทางรัฐแล้วหลายธนาคารก็ออกมาประกาศแล้วว่าโอเคฉันร่วมไม่ได้หมายความว่าทางรัฐบาลกระทรวงการคลังนะคะคุยกับแบงก์ชาติก็ออกมาตรการว่าเอ้ยช่วยผู้ประกอบการเถิดนะพักทุกอย่างทั้งดอกเบี้ยทั้งเงินต้น2เดือนถ้าแบงก์ไหวโอเคเลยก็ไปคัดกันมาลูกค้าที่คนไหนที่ไม่ไหวมาขอให้แบงก์ร่วมพิจารณาใหม่จะแบบ auto เลยคือพักให้หมดหรือพักเฉพาะคนที่ติดต่อคุณต้องไปติดต่อแบงค์ที่คุณมีภาระหนี้สินด้วยดังนั้นเนี่ยค่ะสิทธิประโยชน์ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นการดีข่อยก็เลยรีบมาบอกเพราะว่าบางคนเนี่ยสภาพคล่องมันฝืดละ เงินไหลเข้าไม่ได้มากรายจ่ายค้างเอาไว้อยู่ปลดพนักงานหมดก็ไม่ได้จ่ายบางส่วนใช่ไหมคะค่าเช่ายังมีภาระหนี้สินค่าใช้จ่ายส่วนตัวก็ยังคงต้องใช้บัตรเครดิตก็ยังคงต้องจ่ายใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยรายจ่ายหลายอย่างมันอั้นอยู่และรวมถึงการผ่อนแบงก์ บางคนเอามา10ล้านต้องจ่ายเดือนละหลักแสนลองไปคุยกับธนาคารดูค่ะเดือน2เดือนนี้ชะลอการจ่ายนะคะก็พอที่จะมีจังหวะหายใจได้ดีขึ้นแต่ถามว่าไอ้ยอดเงินต้นนี้มันจะไปไหนล่ะนะคะมันก็จะไปอยู่นั่นแหละค่ะอยู่ในก้อนนั้นเหมือนเดิมเอาเป็นว่า ถ้ายังไหวก็จ่ายค่ะ จ่ายดอกจ่ายรายเลี้ยงไปก่อนนะคะคุยกันกับแบงค์ถ้าไม่ไหวขอไปเวฟเลย2เดือนรีบประสานงานแล้วก็เข้าโครงการเพื่อไม่ต้องเสียภาษีในแต่ละจุดมีคนไปรีไฟแนนซ์มีคนไปทบทวนภาระหนี้สินนะคะหลายอย่างเพราะอะไรเพราะว่าต้องอั้นเงินเอาไว้ให้นานที่สุดถ้ากิจการได้ยังสู้ต่อแน่นอนค่ะ ก็ มองจากสภาพการติด โควิดแบบนี้นะคะในหลักหมื่นต่อวันแบบนี้เนี่ยอาจจะอยู่ภาวะแบบนี้หนืดๆอาจจะอยู่อีกเป็นหลักเดือนนะคะดังนั้นเนี่ยผู้ประกอบการเองต้องพิจารณาด้านเงินสดในมือประมาณการรายได้ที่เข้ามานะคะจัดการค่าใช้จ่ายให้อยู่ในภาวะที่เหมาะสมรายได้หักค่าใช้จ่ายแล้วยังเหลือยังได้เก็บกินใช้นะคะก็ลองบริหารจัดการดูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลเหล่านี้จะมีประโยชน์นะคะก็จะแวบๆมาในบางวัน อันไหนสำคัญจะมาไลฟ์เลยนะคะเพื่อให้คุณได้จับเรื่องนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ไวที่สุดนะคะลองติดต่อธนาคารดูนะคะธนาคารยังติดต่อได้อยู่นะคะวันนี้เป็นวันทำการธนาคารในแบงก์ปิด นะคะแต่ call center ยังเปิดอยู่นะคะลองประสานงานดูนะคะ <laughs> โอ้ยมีสมาชิกเรามาให้กำลังใจขอบคุณมากนะคะได้แฟ้มไปแล้วทำเอกสารได้มากขึ้นดีค่ะดีจ่ายไม่มีบิลเราก็บันทึกเข้าไปได้มีบิลเงินสดก็บันทึกไปได้อย่าไปเสียสิทธิ์นะคะใช้ให้หมดเลยนะรายจ่ายใดๆใช้ให้หมดเลยบริจาคจะมีใบอนุโมทนาหรือเปล่าพี่ใช้ได้หมดนะคะลองทำดูนะคะโอเคหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าข้อมูลวันนี้จะมีประโยชน์นะคะหัวใจรัวๆก่อนกลับไปวันนี้นะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขวัญขอตัวก่อนเหมือนเดิมนะคะเป็นกำลังใจให้กับท่านเหมือนเดิมนะคะ บ๊ายบายค่ะ